รายงานนี้จัดทำขึ้นเพื่อประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานของนางสุภาพร ศิริดล ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสนอผลการดำเนินงานและการพัฒนาการศึกษาในโรงเรียนบ้านโนนขมิ้น ประวัติส่วนตัว นางสุภาพร ศิริดล จบการศึกษาระดับปริญญาโท วุฒิการศึกษา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนขมิ้น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านโนนขมิ้น ตั้งอยู่บ้านโนนขมิ้น หมู่ สี่ ตำบลต้นผึ้ง อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร เป็นศูนย์เครือข่ายการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ แปด มีบุคลากรทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน ได้แก่ ข้าราชการครู สาม คน ครูวิกฤต หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สาม คน ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน แม่ครัว หนึ่ง คน โดยมีนางสุภาพร ศิริดล เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีนักเรียนทั้งสิ้น สี่สิบสี่ คน แบ่งเป็น อนุบาล สิบเอ็ด คน และประถม สามสิบสาม คน นโยบายและการดำเนินงาน จากการที่นายเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มอบนโยบายการศึกษา และแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดจุดเน้นเรื่อง การเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยเน้นถึงความสำคัญของห้องน้ำในโรงเรียน ที่จะต้องมีความสะอาด ปลอดภัย และเพียงพอต่อการใช้สอย ซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง ได้นำนโยบายข้างต้น มาปรับใช้โดยกำหนดจุดเน้นคือ ไฉไล ปลอดภัย มีความสุข ซึ่งไฉไลหมายถึง ความสวยงาม ดูดี ความสะอาด โดยใช้หลัก ห้า สอ คือ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ สร้างนิสัย และความปลอดภัย หมายถึง ความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ และมีคุณภาพในการปฏิบัติงานในทุกด้าน ดังนั้น โรงเรียนบ้านโนนขมิ้น จึงได้กำหนดนโยบาย เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สอง โดยนโยบายการศึกษาและแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายคือ เน้นการเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยในสถานศึกษา และตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับผู้เรียน จากนโยบายข้างต้น โรงเรียนบ้านโนนขมิ้น จึงได้คิดค้นนวัตกรรม ขมิ้นโมเดล เพื่อนำมาใช้ในการจัดการสถานศึกษา โดยขมิ้นโมเดลประกอบด้วย K Knowledge การจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้เป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้ โดยเน้นกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ A Application การฝึกทักษะให้ผู้เรียนสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆได้อย่างเหมาะสม ทั้งในด้านการเรียนและในชีวิตประจำวัน M Morality การสร้างค่านิยมที่ถูกต้องดีงาม เพื่อเป็นพื้นฐานทางด้านความคิด การตัดสินใจ และการแสดงออกของพฤติกรรมต่างๆ ให้เหมาะสม ถูกต้องตามกาลเทศะ I Indoctrinate การปลูกฝังสิ่งที่ดีงาม ถูกต้องให้แก่ผู้เรียน N Network การให้ผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน ครู ผู้ปกครอง และชุมชนอย่างสร้างสรรค์ การดำเนินงานโดยใช้ขมิ้นโมเดล การนำนวัตกรรมขมิ้นโมเดล มาใช้ในการจัดการสถานศึกษา ได้ดำเนินการใน ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านองค์ความรู้ การดำเนินงาน มีการจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้เป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้ โดยเน้นกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่นักเรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผลลัพธ์ นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ และสามารถเข้าใจเนื้อหาได้ดียิ่งขึ้น สอง ด้านการประยุกต์ การดำเนินงาน ฝึกทักษะให้นักเรียนสามารถนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ทั้งในด้านการเรียนและชีวิตประจำวัน ผลลัพธ์ นักเรียนสามารถแก้ปัญหาและคิดอย่างมีวิจารณญาณได้ดียิ่งขึ้น สาม ด้านคุณธรรมจริยธรรม การดำเนินงาน สร้างค่านิยมที่ถูกต้องและดีงาม เพื่อเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจและพฤติกรรมที่เหมาะสม ผลลัพธ์ นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และพฤติกรรมที่เหมาะสม สี่ ด้านการปลูกฝัง การดำเนินงาน ปลูกฝังสิ่งที่ดีงามและถูกต้องให้แก่นักเรียน ผ่านการเรียนรู้และกิจกรรมต่างๆ ผลลัพธ์ นักเรียนมีจิตสำนึกที่ดี และพฤติกรรมที่เหมาะสมต่อสังคม ห้า ด้านเครือข่าย การดำเนินงาน ส่งเสริมให้นักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็ง และสนับสนุนการเรียนรู้ ผลลัพธ์ นักเรียนมีทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น และมีความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม ผลการดำเนินงานการนำนวัตกรรมขมิ้นโมเดล มาใช้ในโรงเรียนบ้านโนนขมิ้น ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ และสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สอง นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และพฤติกรรมที่เหมาะสม สาม นักเรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน สี่ สภาพแวดล้อมในโรงเรียนมีความสะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และสวยงาม ทำให้เกิดความพึงพอใจต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง